ต้องบอกว่าล่าสุดตัวแม่วงการอย่าง อั้มพัชราภา นั้นก็ได้ออกมาใช้สิทธิเลือกตั้ง สะดุดตาสีรองเท้าเจ็บจี๊ด เรียกได้ว่าเป็นวันที่หลายคนรอคอยมาถึงแล้วสำหรับวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 การเลือกตั้งครั้งใหญ่ในรอบ 4 ปี รวมถึงคนบันเทิงที่ทยอยออกมาใช้สิทธิเลือกตั้งกันอย่างต่อเนื่อง โดยเช้าวันนี้แต่ละเขตพื้นที่บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความคึกคัก ท่ามกลางเหล่าดาราคนบันเทิงที่พร้อมใจกันออกมาโพสต์ภาพลงโซเชียล ออกมาใช้สิทธิเลือกตั้งกัน อาทิ เช่น แอปทักษอร แมทภีรนีย์ หมูพิมพกา ศรีริต้า เจนเซ่น หนุ่มกรรชัย สรยุทธ และล่าสุดตัวแม่วงการอย่าง อั้มพัชราภา นั้นก็ได้ออกมาใช้สิทธิเลือกตั้ง สะดุดตาสีรองเท้าเจ็บจี๊ด ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์อีโมจิหัวใจสีส้ม และรูปส้มอย่างมากมาย